หมดเขตเมื่อไหร่ เช็ควันสุดท้ายของการลงทะเบียนแจกเงินดิจิทัล หมื่น บาท หลังจากกระทรวงการคลัง กำหนดวัน ลงทะเบียนการเติมเงินกระเป๋าเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ สวัสดีครับ สัพเพเหระไขข้อข้องใจเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตจากร้านมายองครับ
ร้านมายองเป็นร้านค้ารับบัตรประชารัฐรับแอปเป๋าตังเป็นร้านธงฟ้าประชารัฐและเป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตร้านมายองเป็นศูนย์รวมสรรพสินค้าครบครันเครื่องใช้ในบ้านเครื่องมือทำมาหากินเครื่องมือสร้างอาชีพเครื่องครัวเตาแก๊สเตาอบเตาปิ้งย่างหม้อก๋วยเตี๋ยวตู้กระจกเตาสเต็กมืออาชีพทั้งใช้ในบ้านและอุปกรณ์ร้านค้าโต๊ะพับเก้าอี้ชั้นวางสินค้าเต็นท์ตลาดนัดสินค้าสำหรับพ่อค้าแม่ขายแบบครบวงจรเครื่องมือช่างรถจักรยานไฟฟ้าหลอดไฟสายไฟเครื่องใช้ในบ้านอุปกรณ์ห้องน้ำประปาปั๊มน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นเฟอร์นิเจอร์เก้าอี้โต๊ะตู้แบบครบวงจรเรามีให้บริการทั้งหมดหกสาขาในจังหวัดระยองชลบุรีและเขตพัทยาใกล้ที่ไหนไปที่นั่นสอบถามหรือโทรหรือแอดไลน์ได้เลย
หมดเขตเมื่อไหร่ เช็ควันสุดท้ายของการลงทะเบียนในการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตหมื่นบาทนะครับ ซึ่งอัปเดตล่าสุดภายหลังจากกระทรวงการคลังกำหนดไทม์ไลน์การลงทะเบียนในแจกดิจิทัลหมื่นบาทนี้นะครับ กลุ่มผู้สมาร์ทโฟน การลงทะเบียนนั้นจะคมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนครับเพื่อนๆนะครับ และด้วยบัตรประชาชนนั้นจะลงในวันที่หกถึง สิบห้า ตุลาคม การยืนยันตัวตนผ่านช่องทางที่กำหนดนั้น จะมีการแจ้งรายละเอียดอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชน กรณีของร้านค้าอย่างเช่นร้านมายองนะครับ การลงทะเบียนร้านค้านั้นจะเริ่มวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะมีการแถลงข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวคุณสมบัติของร้านค้า แล้วก็ช่องทางวิธีการสมัครเข้าร่วมและเงื่อนไขอีกครั้งนะครับ แต่ในเบื้องต้นนี้ทางร้านมายองเองได้ร่วมกับทางกระทรวงพาณิชย์เราได้เป็นร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับ การเข้าร่วมนั้นน่ะก็จะเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างง่ายและไม่ซับซ้อนแล้วนะครับสำหรับการสมัครใช้งานแอปทางรัฐนั้นมีขั้นตอนดังนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสมัครใช้งานแอปทางรัฐที่ที่มีใน App Store หรือ Play Store นะครับ เพื่อนๆโหลดลงมาแล้วเนี่ยเตรียมตัวไว้เพราะว่ารัฐบาลจะเปิดให้ประชาชนเข้าร่วมในโครงการ เติมเงินกระเป๋าเงินดิจิตอลหมื่นบาทนั้นจะเริ่มวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ดังนั้นให้เพื่อนๆดาวน์โหลดแอปทางรัฐนะครับ ผ่านปฏิบัติการ iOS Android หรือ Play Store นะครับ เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งสำเร็จแล้วต่อมาให้เปิดแอปทางรัฐนะครับ กดปุ่มสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบ กดคำว่าสมัครสมาชิก พอกดปุ่มแล้วสมัครด้วยบัตรประชาชนบนแอปทางรัฐที่เดียวนะครับ ไม่ต้องไปใช้แอปอื่นที่ และก็ที่สำคัญคือเพื่อนๆไม่ต้องไปเสียบบัตรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ จะทำให้การลงทะเบียนนั้นง่ายขึ้นกว่าเดิม ทีนี้สำหรับขั้นตอนต่างๆมีแค่เท่านี้เองนะครับ ดังนั้นการโหลดแอปทางรัฐไว้ก็ไม่มีอะไรเสียหายนะครับสำหรับโครงการนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบและคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์แล้วก็แชร์โพสต์นี้ให้ด้วยนะครับ จะดีใจมากๆเลยสำหรับวันนี้สัพเพเหระไขข้อข้องใจเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตโดยร้านมายองลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ